<laughs> สบายดีพี่น้อง FC ฮักแพงเมิดทุกคนทางลาวทางไทยต่างประเทศเนาะ
อย่างไรนอน
มากิน แตงโมหวานนำแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ กินโมหวานคุยกันเนาะพี่น้อง คุยกันพังไปนำ มื้อนี้นะแม่หมอนจะเอาเสียงให้พี่น้องฟังเลยมีเสียง <laughs> มีเสียงเด็ดๆออกมามื้อนี้ บ่เคยออกจักเทื่อเนาะแต่มื้อนี้แม่หมอนสิออกซะเพราะว่าเสียงนี่แม่หมอนก็เก็บไปแต่โดนแล้วบ่เคยออกจักเทื่อ แต่ว่าพวกกุลากุตังบ่หยุดบ่หย่อนจักเทื่อเนาะ เลยสิเอาเสียงให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ แต่ฟังเสียงตัวนี้ก่อน
เตรียมปูสาดเด้อ ทุกคนสิจัดยายหมอน เตรียมปูสาดเด้อ ทุกคนสิจัดยายหมอน นะคะตามเอาตามสบายใจค่ะ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อสิ
คนมันก็เป็นคนเว้าให้ฟังเองเนาะว่าบอกเพชรจะคุมมันในรถเนาะขอมันเอามันเป็นเมียเนาะ
จัดใจหมอนว่าซั่น
ส่วนมันหนีจากอีมนเนาะคนมันก็เป็นคนเว้าให้ฟังเองเนาะว่าบอกเพชรจะคุมมันในรถเนาะขอมันเอามันเป็นเมียเนาะ ส่วนมันหนีจากอีมนเนาะ
ได้ยินแล้วบ่พี่น้อง <laughs> สิจัดยายหมอนว่าซั่น สิปูสาดจัดยายหมอนว่าซั่นเด้ได้ยินแล้วบ่พี่น้อง แล้วก็คนฮักกันนี่ เว้าขายขี้หน้ากันแบบนี้บ่พี่น้อง เห็นบ่ขายขี้หน้ากันเห็นบ่ ถ้าคนฮักกันน่ะนะยึดมั่นฮักกันแท้จริงนะบ่จำเป็นสิเอากันออกมาขายหน้าขายตาแบบนี้เนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ต้องมีรักมั่นเนาะพี่น้องเนาะ คือกันกับแม่หมอนกับน้องสาลีนี่
กินหมัก
รักมั่นคือหนึ่งเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยฮ้ายบ่เคยยากกันบ่เคยเว้าให้กันถ้าสิฮ้ายก็เว้ากันมีแต่ว่า โทรมาทางหลังไมค์เนาะ แบบนั้นแม่นบ่เอื้อยแบบนี้แม่นบ่เอื้อยเขาว่าเป็นนั่นแบบนี้สิได้มาถามกันซะก่อนบ่แม่นก็คือบ่แม่นถ้าเขาเว้ามาทางบ่ดีก็สิได้ลบออก สิได้บล็อกออกนะพี่น้อง สิได้เตือนกันตลอดสองเอื้อยน้องนี่นะสิเตือนกันตลอดอันแม่มอนกับอันน้องสาลีนี่ สิเตือนกันตลอดบ่เคยฮ้ายกันจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ว่าฮักกัน เอากันมาขายหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่มอนให้ฟังอีกเสียงหนึ่ง ฟังอีก
คนมันก็เป็นคนเว้าให้ฟังเองเนาะว่าบอกเพชรจะคุมมันในรถเนาะขอมันเอามันเป็นเมียเนาะ ส่วนมันหนีจากอีมนเนาะคนมันก็เป็นคนเว้าให้ฟังเองเนาะว่าบอกเพชรจะคุมมันในรถเนาะขอมันเอามันเป็นเมียเนาะ ส่วนมันหนีจากอีมนเนาะ
เสียงนี่แม่มอนเอาไว้แต่ดนละเสียงนี่นะแม่มอนบ่เคยออกให้พี่น้องฟังจักเถื่อเด้อพี่น้องเด้อ มือที่สามคือนางอันนี้เด้อพี่น้องเด้อเรื่องหยังที่ว่าเราฮู้จักเบิด มือที่สามคือนางตาโปเด้อพี่น้องเด้อจะฮู้จักถ้าพี่น้องอยากฮู้หยังหมดไปเบิ่งช่องของน้องสาลีเด้อข้อมูลหยังเต็มอยู่หั่นหมด ความจริงที่อยู่ในช่องน้องสาลีหมดเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องไปเบิ่งอยู่หั่น <laughs> ให้มอนก็จะคือว่าคือกัน ถ้าพวกอุล่างอุตังเนี่ยบ่หยุดนี่นะ มันสิมีเรื่องสิมาแซ ออกมาออกมา อันอย่าบังคับแม่มอนเด้ออย่าบังคับแม่มอนออกมาเด้อแม่มอนบ่อยากออกมาเด้อบ่อยากเว้าเลยนะบ่อยากสนเลยแหละเนาะ เรื่องแบบนี้ฮะ แล้วก็หยุด ให้หยุดซะ ให้สั่งอุลังอุตังของ เจ้าหยุดซะเด้อ ก่อนสิว่าเรื่องหัวหน้าเจ้าสิออกมาแบบใดความจริงมันแบบใดก็คืออยู่ส่องสาลีหมด อยู่หันหมดข้อมูลทั้งมวลน่ะมือที่สามก็คือนางตาโปเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนสิบอก <laughs> ได้ยินแล้วบ่พี่น้องแม่มอนบ่เคยออกจักเทื่อได้เสียงนี่ บ่เคยออกจักเทื่อ ให้เสียงออกให้พี่น้องฟังมื้อนี้แหละ นี่ก็สิปูสาดจัด
เตรียมปูสาดเด้อ ทุกคนสิจัดยายหมอน เตรียมปูสาดเด้อ ทุกคนสิจัดยายหมอน นะคะตามเอาตามสบายใจค่ะ
ฟังอีกเนาะ
คนมันก็เป็นคนเว้าให้ฟังเองเนาะว่าบอกเพชรจะคุมมันในรถเนาะขอมันเอามันเป็นเมียเนาะ ส่วนมันหนีจากอีมนเนาะคนมันก็เป็นคนเว้าให้ฟังเองเนาะว่าบอกเพชรจะ คนมันก็เป็นคนเว้าให้ฟังเองเนาะว่าบอกเพชรจะคุมมันในรถเนาะขอมันเอามันเป็นเมียเนาะ ส่วนมันหนีจากอีมนเนาะคนมันก็เป็นคนเว้าให้ฟังเองเนาะว่าบอกเพชรจะคุมมันในรถเนาะขอมันเอามันเป็นเมียเนาะ
คุมในรถ
ส่วนมันหนีจากอีมนเนาะ
เอาเป็นเมียเนาะอะไร
<laughs> คักว่าพี่น้อง ได้ยินคักว่า คนหักกันขายขี้หน้ากันเนาะ <laughs> คนหักกันขายขี้หน้ากันก็มาฟังตัวนี้อีกเด้อพี่น้องวิดีโอเด้อบาดนี้ จับไปสิจับให้เพิ่นฟัง
กูบ่เคยเว้าว่าผัวกูสมัยวัยรุ่นไล่ฆ่าฟันแทงกัน กูบ่เคยเว้า กูมีแต่ว่าสมัยตะกี้กับเขาก็ผ่านมาเบิดแต่เรื่องยาบอกยาบ้า มันวัยรุ่นเขาก็ผ่านมาเบิดดอกอีน้อย กูสิบอกมึงซา แต่มึงก็ผ่านมาบ่แม่นเต้ มึงเล่าให้กูฟังมึงก็ผ่านมาบ่แม่นเต้มึงก็เคยเล่นยา มึงก็เคยสูบยา เออเสเพลีหัวเบิดมึงน่ะ เออ มึงก็เคยเล่นผัวมึงก็ได้ผัวแขกมึงก็ได้ลูกแขกกับผัวสองคน เออ ก่อนมึงสิได้เฒ่าฝรั่งนี่มึงก็ไปเอาอันไปนวดไปบีบไปเขาบ่แม่นเต้ มึงจะได้เฒ่าฝรั่งนี่เฮ็ดผัวมึงหั่นบ้า มึงขายหีบ่หรือมึงบ่ขายหี ฮะ ฮะเข้าใจยังฮะนี่ มึงได้ขายบ่หีนั่นคือบ่ขาย เออ หมู่แนะนำไปก็เลยได้ไปเจอเถ่านี่ในผับไปนวดไปเบียด ถ้ามึงบ่อยากได้เงินนะถ้ามึงบ่อยากได้อันเขารวยๆนะว่าเขารวยนะเออ มึงก็ว่าเขารวย
หมดแล้ว
ได้ยินแล้วบ่พี่น้อง ว่าแบบใดว่าอันใดเป็นแบบใด แม่มอนบ่เคยได้บ่เอาออกจักเทื่อเก็บไว้อยู่ตลอดเสียงนี่ แต่ว่ามันเกินไปแล้วเนาะ ซุมเจ้าจะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเด้อพวกอุรังอุตังอยากเอาคลิปปลอมๆเฮ็ดคลิปปลอมมาด่า ข่อยได้ก็ด่าไปโลดก็บ่ได้แคร์เด้อ ก็บ่ได้แคร์ก็บ่เคยหวั่น แต่เฮ็ดคลิปปลอมมาด่าข่อยด่าสาลี่ด่า แม่ซ้อน เฮ็ดไปโลด บ่ได้หวั่นบ่ได้แคร์ทางนี้ค่ะ แต่ข่อยบ่ได้ด่ากันบ่ได้ฮ้ายกัน หนึ่งเดียวเท่านั้น เคยฮ้ายคือข่อยกับน้องสาลีบ่เคยฮ้ายกัน ยืนยันในหลักจะเด้นี่แหละบ่ได้แองบ่ได้อวยไปไสไผสิเว้าแนวใดสิมาแย่จังไดทุกไปที่ทาง แม่มอนฮู้เบิดทุกไปที่ทางพี่น้องเอ้ย ที่อยากจีกให้สาลีอัน ฮ้ายแม่มอนนี่นะ มันฮู้เบิดแต่สาลีมีหยังต้องสาลีนะโทรมาถามทางนี้ก่อน แม่นบ่สั่นจังซี่ คือที่ผ่านมาเอาเสียงสาลีออกจังได๋ว่าสาลีเว้าให้ข่อย ว่าเว้าให้แม่มอนน่ะนะ เรื่องนั้นมันก็หลายเดือนแล้วมันบ่ได้แม่นคือเว้า ถึงสิเว้าหยังออกไปสาลีต้องมาถามทางนี้ก่อน คุยกันหลังไมค์บ่เคยฮ้ายกันบ่แม่นคือออกทั่วโลกเลยเห็น อันนี้ออกทั่วโลกได้ยินเลยพี่น้องอันนี้หั่นเป็นตาอายบ่ ขายขี้หน้ากัน <laughs> ขายขี้หน้ากันว่าฮักกันแพงกันปัดขายขี้หน้ากันเนาะพี่น้อง <laughs> ตายตายตาย มันก็เงือดถูกไปใส่ก็อายถึงหันเนาะตัวนี้ฮะ บ่หนาเลย บ่หนาเลยอันนี้แหละค่ะว่ามือที่สามคือนางตาโปเด้อพี่น้องเด้อมือที่สามนะเราสิฮู้จักเบิด เรื่องสองไอ้น้องแบบใดแบบใดเราสิฮู้จักหมด ทุกอย่างนั่นแหละ กับเขาเองแหละสอนสู่ฟังเนาะ กันบ่สอนสู่ ส่วนนางตาโปนี่เราก็บ่ฮู้ดอก ก็สอนสู่เราฟังเราจังฮู้ว่าอันใดเป็นอันใด คือแม่มอนเนี่ยก็สอนสู่แม่มอนฟังแม่มอนจังฮู้เรื่องตัวนี้ค่ะกับแม่มอนฮู้คือกันเด้อเรื่องตัวนี้เด้อเรื่องที่นางน้อยเว้านี่ เรื่องที่นางน้อยเว้าออกมานี่ค่ะ แม่มอนก็ฮู้คือกันแต่แม่มอนบ่เว้า แต่ว่าหาก็เอาออกให้ฟังเนี่ย
คนมันก็เป็นคนเว้าให้ฟังเองเนาะว่าบอกเพชรจะคุมมันในรถเนาะขอมันเอามันเป็นเมียเนาะ ส่วนมันหนีจากอีมนเอ้นมันก็เป็นคนเว้าให้ฟังเองเนาะว่าบอกเพชรจะคุมมันในรถเนาะขอมันเอามันเป็นเมียเนาะ ส่วนมันหนีจากอีมนเนาะ
คุมกันไงหยดเอาเป็นเมีย
อย่าไปเว้าเจ้าเด็กน้อยบ่เว้าลูก
นะว่า
<laughs> เรื่องนี้แม่มอนก็ฮู้คือกันแต่แม่มอนบ่เว้า แม่มอนได้ยินหมด แต่ตอนถือกันเนาะเรื่องหยังสิมาระบายสิกับแม่ฟังหมดสิมาเว้าสู่แม่มอนฟังหมด มีหยังก็ได้ว่าแบบใดแบบใด แต่มันบ่เว้า แต่ว่ามันเกินไปมันบ่หยุดบ่หย่อนจักเทื่ออุลังอุตังนี่นะบ่หยุดจักเทื่อ ถือกันฮักกันแพงกันผัดมาขายหน้ากันเนาะพี่น้อง <laughs> แม่มอนก็งึดเด้อแนวนี้ <laughs> มึงขายหน้ากูกูขายหน้ามึง <laughs> มาด่ากันซ้ำปะปิเนาะพี่น้องเนาะ ให้ฟังอีกพี่น้อง ฟังวิดีโอนี่อีก นี่
กูบ่เคยเว้าว่าผัวกูสมัยวัยรุ่นไล่ฆ่าฟันแทงกันกูบ่เคยเว้า กูมีแต่ว่าว่าสมัยตะกี้กับเขาก็ผ่านมาเบิดแต่เรื่องยาบอกยาบ้ามันวัยรุ่นเขาก็ผ่านมาเบิดดอกอีน้อย กูสิบอกมึงซะ แต่มึงจะผ่านมาบ่แม่นเต้ มึงเล่าให้กูฟังมึงก็ผ่านมาบ่แม่นเต้มึงก็เคยเล่นยามึงก็เคยสูบยาเออเสเพดีหัวเบิดมึงน่ะเออมึงก็เคยเล่นผัวมึงก็ได้ผัวแขกมึงก็ได้ลูกแขกมึงผัวสองคนเออ ว่ามึงสิได้เฒ่าฝรั่งมึงก็ไปเอาอันไปนวดไปเบียดกับเขาบ่แม่นเต้ มึงจะได้เฒ่าฝรั่งนี่เฮ็ดผัวมึงหั่นว่า มึงจะขายหีบ่หรือมึงบ่ขายหี ฮะ ฮะ เข้าใจยังฮะนี่ มึงได้ขายบ่หีมึงก็บ่ขาย เออ หมู่แนะนำไปก็เลยได้ไปเจอเฒ่าดีในผับไปนวดไปเบียด ถ้ามึงบ่อยากได้เงินน่ะถ้ามึงบ่อยากได้อันเขารวยๆแต่ว่าเขารวยน่ะเออ มึงก็ว่าเขารวย
<laughs> คักบ่พี่น้อง ม่วนนะพี่น้องคักเนาะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวให้ออกกับพี่น้องฟังเนาะกินหมูหวานนำกันมามามา <laughs> กินของหวาน แม่มอนบ่อยากเว้าดอก แม่อยู่ในใจนี่หลายที่ฮู้จักของแต่แม่มอนบ่อยากเว้า อย่าบังคับอย่าบังคับแม่มอนออกมาเด้อ อย่าบังคับอยากหยุดก็คือหยุดไปซะอุลังกุตัง บอกให้อุลังอุตังเจ้าหยุดซะเด้อ ก่อนมันสิเผยออกกว่านี้หั้นนะ ระหว่างสามคนชุมเจ้านะ <laughs> เอาคลิปนี้กับไปมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเห็นหยังก็เชิญไปเบิ่งส่องน้องสาลีเด้อพี่น้องเด้อข้อมูลเต็มเพียบอยู่หันหมดเด้อพี่น้องเด้อฮู้เบิดเลยอยู่นะหันส่องของน้องสาลีเด้อพี่น้องเด้อ สาลีเว้าออกมาถือเบิดแม่นหมดทุกความเลย เราบ่ได้หาเรื่องเว้าเราบ่ได้ ตอและ ความจริงทั้งนั้นเด้อพี่น้องเด้อเขาไปเบิ่งส่องน้องสาลีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากส่องกดแชร์กดไลค์ส่องน้องคีงยายหมอนนะพี่น้องเนาะ
บาย
บา ย